ทองไทยเปิดตลาดบวกแรง ห้าร้อย บาท ขณะที่ gold spot ขึ้นทดสอบ สองพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์ เหตุอิสราเอลบุกซีเรียคาดเฟดลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ GoldAround จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot เลยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนงานของ GoldAround อย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เริ่มจากราคาทองคำไทยเหมือนเช่นเดิมครับ เช้านี้เปิดตลาดบวกแรงขึ้นมาเลยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท ทำให้ราคาขายของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในเวลา สิบจุดหนึ่งห้า น อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสาม บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาทองคำโลกที่ปรับขึ้นนะครับ แม้ว่าเงินบาทจะแข็งค่าต่อเนื่องแต่หากราคาทองคำสามารถทะลุเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่ระดับ สี่หมื่นสามพันห้าสิบ บาทขึ้นมาได้ อาจเกิดสัญญาณซื้อตามมาเพิ่มเติมนะครับ ทางฮั่วเซ่งเฮงแนะนำทยอยเข้าซื้อทองคำให้แนวรับที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาท ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย แล้วก็ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ปรับขึ้นต่อเนื่องไปวันที่สอง แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดรอบสองสัปดาห์ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก่อนมาปิดตลาดที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ ปิดตลาดเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ รวมสองวันบวกมาแล้วรวมๆ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ ราคาจะขึ้นมาทดสอบที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์ โดยราคา gold spot ได้แรงหนุนจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ จากความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศซีเรียหลังเกิดการล่มสลายของการปกครองในตระกูลอาซานะครับ และก็ล่าสุดทางอิสราเอลก็ได้โจมตีคลังอาวุธ และก็รุกคืบที่ราบสูงโกลันนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่การชนชายแดนระหว่างอิสราเอลและก็ซีเรียนะครับ นอกจากนั้นราคา gold spot ยังได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยอีกในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ สิบเจ็ด และก็ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ โดยล่าสุดเฟดวัตทูของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ดีคืนนี้ต้องติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ตลาดคาดว่าถ้าเทียบเป็นรายเดือนนะครับยังอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หากเทียบเป็นรายปี ซี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนจะเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เดือนตุลาคมอยู่ที่ระดับ สอง จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold หรือว่าราคา gold spot ได้รับปัจจัยหนุนจากความวุ่นวายในซีเรียนะครับแม้ว่าทางบาริบีอาซาดแห่งซีเรียจะได้ลี้ภัยไปยังรัสเซียนะครับหลังจากที่กลุ่มกบฏได้เข้ายึดเมืองหลวงได้เมื่ออ่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะที่ทางอิสราเอลเมื่อวานนี้ก็ได้บุกเข้าโจมตีสถานที่ทางทหารแล้วก็สถานที่ผลิตอาวุธของซีเรียหลายร้อยจุดเลยนะครับรวมถึงบุกเข้าไปเมืองหลวงดามัสกัสด้วยนะครับเพราะเกรงว่าอาวุธจะถูกเปลี่ยนมือแล้วก็ถูกยึดครองโดยกลุ่มกบฏที่ยากต่อการควบคุมในอนาคตนะครับทำให้สถานการณ์ต่างๆในซีเรียอาจจะไม่จบแค่การโค่นอำนาจนะครับแต่จะเป็นการจุดเริ่มต้นของการสร้างสงครามตัวแทนในพื้นที่ฉนวนกันชนแห่งนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้จะมีรายการรายงานอัตราเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับเมื่อเทียบไปรายปีคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สองจุดหก เป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว Core ซี พี ไอ เมื่อเทียบไปรายปีคาดว่าจะคงตัวนะครับหากตัวเลขประกาศจริงออกมาตามคาดถือเป็นปัจจัยลบทำให้ราคาย่อตัวได้ซื้อเฉลี่ยได้นะครับแต่หากตัวเลขออกมาพลิกล็อกต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับด้วยเทคนิคที่เบรกทะลุกรอบการกดตัวลงมาได้เช่นนี้ก็ยิ่งทำให้การดีดตัวแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับหากได้มีข่าวเชิงหนุนเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว open long ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม เผื่อถัวเฉลี่ยที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือว่า สองพันหกร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะครับมีจุด เอส แอล ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ขณะที่ วาย แอล จี แนะนำว่าหากราคาทดสอบแนวรับ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์แล้วสามารถยืนได้นะครับอาจเกิดแรงซื้อเพิ่มขึ้นนะครับราคาทองคำอาจปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับแนะนำเปิดซื้อเก็งกำไรสั้นหากราคาอ่อนตัวและสามารถยืนแนวรับดังกล่าวได้นะครับตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์แล้วก็ทยอยปิดทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ด้านออสซิลิสมองว่าภาพรวมราคา gold spot สามารถกลับมายืนเหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าแถว สองพันหกร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ทำให้แนวโน้มกลับขึ้นไปทดสอบ high เดิม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเข้าสู่การเข้าเกรดซื้อมาหรือ overbought นะครับซึ่งในโซนนี้ต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรออกมาด้วยนะครับทางนี้ทางออสซิลิสให้รับราคา gold spot ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ สองพันหกร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคา gold spot ไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการชะลอตัวมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถว สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยสิบ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ในวันนี้นะครับนักลงทุนพิจารณาเข้าซื้อเพียงบางส่วนหรือว่ารอซื้อที่แนวรับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ สองพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยสิบ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหาราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขายทองกำไรเมื่อราคาดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านหรือว่าประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อนะครับนี่เป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในเมื่อวานนี้แล้วก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมารวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของทาง อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดครับมาดูกันว่าระยะสั้นเองทองคำจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับสงครามซีเรีย กับอิสราเอล ตรงนี้จะมีความคืบหน้าได้มากน้อยเพียงใดนะครับ รวมถึงตัวเลข ซี พี ไอ คืนนี้จะออกมาเป็นอย่างไรและจะส่งผลต่อราคาทองคำไทยอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพูดคุยกันในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ